ไม่ไม่ไม่ได้เอาเข้าครม.เอาเข้าทำไม
ประกาศ
ของควันเดียวเราแถลงของกระทรวงเกษตรแถลงยี่สิบเอ็ด
มีที่เด่นชัดบ้างอะคะ
ก็ผลงานที่เราทำมาในช่วงตั้งแต่เราเป็นรัฐบาลมา ครับ
พอจะพูดได้ไหมคะว่าของขวัญปีใหม่ในครั้งนี้จะมีอะไรให้กับประชาชนบ้าง
ก็เป็นเรื่องที่เราทำมาในตั้งแต่ เข้ารับหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำกิน การแก้ปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่ได้รับปัญหาจากภัยพิบัติต่างๆนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาพี่น้องชาวนา การแก้กฎหมายประมงซึ่งเมื่อวานมีการประมงมีการประชุมครั้งสุดท้าย เราเคาะกฎหมายสิบเก้าฉบับออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะทยอยประกาศในราชกิจจาการแก้ปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประมงครับ ก็เอาสักสักสามสี่เรื่องก็พอแล้ว
คดีหมูเถื่อนคืบหน้าไป
ก็ไอ้นั้นก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นผลงานที่เราปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจัง ซึ่งในเวลานี้ที่เงียบไปนี่ไม่ใช่ว่าเราหยุดนะครับเราก็ทำต่อ ก็จับได้เกือบทุกวัน
ตอนนี้ยังคงมีอยู่เรื่อยๆเหรอคะ
ทำต่อฮะทั้งหมดไม่ใช่ว่าหมูอย่างเดียวสินค้าภาคการเกษตรทั้งหมด นะครับแล้วก็นโยบายในเวลานี้ของกระทรวงเกษตรเราต้องการที่จะ เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรมีความจำเป็นที่จะต้องชะลอการนำเข้าสินค้าภาคการเกษตรนะครับตัวหลักๆหลายๆตัวนะครับ
รัฐมนตรีค่ะที่เราส่งเรื่องไปที่ปปชมันมีขยายผลความคืบหน้า
ขยายผลฮะขยายผลตามที่เป็นข่าวทั้งหมด ครับเดี๋ยวก่อนสิ้นปีนี้คงจะเห็น เห็นหน้าเห็นตาเห็นชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วมีใครเกี่ยวข้องบ้างทั้งหมด
ตกลงเป็นเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับ
ก็ตามที่เคยเป็นข่าว ครับ
ก็สามารถเอาผิดได้แจ้งความ
เอาผิดได้ครับครับแล้วบริษัทใหญ่ๆก็โดนหมด
ไม่สนตอใช่ไหมคะไม่สนจะไปเจอตอใหญ่
ฮะ อันนี้เดียไซเขารับผิดชอบเป็นคดีพิเศษก็ได้หารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมแล้ว โปรเซสที่ทำไปก็ก่อนปีใหม่ก่อนที่สามสิบเอ็ดธันวาก็จะเห็นทั้งหมดแล้วน่าจะปิดคดีได้แล้ว นะครับ
ไอ้ค่ะเข้า
ไม่เข้าจะไปที่กระทรวงครับ พี เอ็ม สองจุดห้า
เดี๋ยวจะรบกวนนะ